วัสดีครับ Merry Christmas ครับ สุขสันต์วัน บ้านเฮาเอิ้นวันอิหยัง ถ้าเป็นต้นจั่งซี้ก็สิต้นกฐินเนาะ บุญกฐินเด้บ้านเฮา <laughs> แต่ว่าอันนี้ที่นี่นอร์เวย์นะคะ ที่นี่นอร์เวย์เราก็จะเรียกว่าวันคริสต์มาสนะคะ แต่ถ้าอยู่แถวบ้านข่อยก็สิเอิ้นบุญกฐินนะคะ เพราะว่าก็มีต้นกฐินนะคะ ต้นกะหลอนอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ใช่ <laughs> ต้นคริสต์มาสนะคะ ไม่ใช่ต้นกฐินต้นกะหลอนนะคะ เราจะเอาแบงค์ไปใส่อีก กุ้งดองซีอิ๊วเด้นี่ ต้นกฐิน สิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง ผู้ใดเข้ามาบ่ทันก็บ่รู้ความลับเด้อ สิเว้าอันหนึ่งสู่ฟังเด้อ <laughs> มื้อนี้เด้อ สิอั่น สิไลฟ์สดแล้วสิลบเลยเด้อ ผู้ใดเข้ามาฟังทันจั่ง จั่งฟังเด้อความลับของพี่ลินมื้อนี้เด้อ เด้อ ถ้า ถ้าไผบ่ตัวยงอีหลีบ่ บ่รู้เด้อมื้อนี้เด้อ สิบอกว่าสิไลฟ์สดแล้วสิลบเลยเด้อ สิบ่เซฟไว้ <laughs> ตอนนี้นะคะ ตอนนี้พี่ลินกำลังจีบกันนะคะ กับผู้บ่าวส่ำน้อยนะคะ <laughs> หลงมักผู้บ่าวส่ำน้อยนะ อายุสามสิบสี่ปีแหม โพดโพเนาะ <laughs> เฒ่าสิตายไหม อยากกินเด็กน้อยไหม มันมายั่วไหม มันนำจีบไหม ก็เลยว่าสิจัดเลย <laughs> อีหลีเด้ โอ๊ย เว้า เว้าเรื่องผู้บ่าวเนาะ เว้าเรื่องหำเด็กน้อยก็เป็นม่วนม่วนเด้ ตั้งใจเว้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ กุ้งก็บ่เบิดจักเที่ย อันนี้ โอ๊ย เรื่องอย่างงี้มันไม่เข็ดค่ะหรอกสาว มันไม่มีใครเข็ดหรอกค่ะ เรื่องเนี้ย เอาเด้อสิตั้งใจเว้า สิตั้งใจเว้า หนักนะ กำลังคุยกับเด็กน้อยมื้อนี้ ช่วงนี้ บ่ บ่แม่นอันนี้เด้ บ่ บ่แม่นคนประเทศนอร์เวย์เด้ เป็นตาจึงดึดจึงดึดดีคือหยังนี่ กำลังคุยกัน ตอนนี้กำลังคุยกัน ตอนนี้นายไปนี่อยู่ นายไป นายไปเที่ยวนะคะ นายไปเที่ยว <laughs> เพิ่นไปเที่ยวเด้ ตอนนี้อะนะ ตอนนี้ ตอนนี้ผู้ชายน้อยของดิฉันนะคะ อ่า ผู้ชายน้อยอายุน้อยแต่หำไม่น้อยนะคะ ตอนนี้ไปอยู่ ไปอยู่ดูไบนะคะ ไปอยู่ดูไบอยู่นะคะ ก็กลับมาก็จะไปยามกันนะคะ จะไปต้อยหำน้อยสักหน่อยนะคะ นายก็อายุสามสิบสี่ปีนะคะ พี่ลินก็ตอนนี้กำลังตกหลุมรักนางอย่างแรงมากนะคะ ก็บ่ได้มากดอกสะออน สะออนเด็กน้อย ไว้กระตอกนะคะ เป็นตะต่อยดีนะคะ ก็เลยเนาะ เด็กมันยั่วนั่นน่ะ เธอนะคะ เด็กมันยั่ว จะไปขัดศรัทธาเด็กมันไม่ดีนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ต้องเอ็นดูเด็กนะคะ รักเด็ก เห็นว่านางงามนั่นนะคะ นางงามเขาก็ยังมีแบบคติประจำใจนะคะ แคปชั่นอะไรของเขานั่นแหละ รักเด็กอะไรประมาณเนี้ย พี่ลินกะประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าพี่ยิ่ง พี่ยิ่งเป็นผู้หญิงไทยนะคะ เป็นคนรักเด็ก เป็นจิตใจ เป็นคนจิตใจอ่อนโยนเนาะ กะนายกะค่ะ นายก็เป็นคนมาจาก อ่า ครอบครัวนะคะ พื้นฐานของนายเนี่ยเป็นคนมาจากประเทศอัลเบเนียนะคะ อัลเบเนียแล้วก็พ่อแม่ของเขาเป็นคนอะ คือตระกูลอะ ตระกูลของเขาย้ายมาจากประเทศอัลเบเนียแล้วไปอยู่มาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะ แต่บัดนี้นายก็เกิดอยู่ประเทศนอร์เวย์ไง นายก็เกิดอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วก็นายก็มีสัญชาติ อ่า สัญชาตินอร์เวย์ เชื้อชาติอัลเบเนียนะคะ ก็ครอบครัวก็เขาก็มามีธุรกิจ นายมาเกิด นายมาเกิดอยู่ที่นี่ นายเกิดอยู่ที่นี่ เพราะว่าครอบครัวนายมานี่ ย้ายมาอยู่นี่ใช่ไหม ถ้านายก็มาเกิดที่นี่ นายก็ได้สัญชาติ สัญชาตินอร์เวย์ แต่เชื้อชาติอัลเบเนียใช่ไหม เออ อย่างที่เราบ้านเราเรียกก็จะประมาณนี้นะเนาะ มาที่นี่ครอบครัวนางก็แบบว่ามีธุรกิจส่วนตัวน่ะนะ เป็นเปิดบริษัท เปิดคล้ายๆเขาเรียกอะไรวะ บ้าน บ้านเราเขาเอิ้นอิหยัง เปิดอันบริษัทก่อสร้างติ ใช่ไหม เออ เป็นบริษัทก่อสร้างนั่นล่ะ ก็เป็นธุรกิจภายในครอบครัวนั่นนะ เขาก็เลยอั่นเฮ็ดงานอยู่กับครอบครัวเพิ่นนั่นน่ะ เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ เป็นบริษัท บริษัทก่อสร้างนะคะ ตอนนี้นางก็ไปประเทศดูไบอยู่นะคะ ไปเที่ยวนะคะ จะกลับมากลางเดือนหน้านะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ กลับมาแล้วพี่ลินก็สิไปต่อยหำจักหน่อยนะคะ อายุห่างกันสิบปีนะคะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อุปสรรคนะคะ <laughs> นี่มันก็ที่เป็นวาสนาจังซี่อีหลี จัก จักสิคิดว่าเจ้าของวาสนาดี คือวาสนาเป็นจั่งใดก็บ่รู้นะ เพราะว่าแต่ละคนสิเข้ามาจีบนี่ มีแต่เด็กน้อย มีแต่อายุน้อยๆทั้งนั้นเลย สามสิบต้นๆไปฮอดสามสิบ เฒ่าสุดนี่สามสิบแปดปีเดะ อุ๊ย ตาย เคย ลินเคยแบบพยายามสิบ่คุยแล้วก็สิบ่แบบเลี่ยงๆเด็กน้อยน่ะ แบบว่าแบบ โอ๊ย คิดว่ามัน จั่งใดล่ะ มันไม่ใช่วัยเรา อิหยังประมาณนี้น่ะนะ สิพยายามเลี่ยงๆ แต่ว่ามันก็เลี่ยงบ่ บ่พ้นจักเที่ย ว่าสิเลี่ยงเขาก็ โอ๊ย บ่อยากคุยบ่หยัง มันก็ มันก็เร้าใจ มันหน้าตามันดีนะ เป็นตารัก <chuckles> ห้ามใจไม่ได้ แต่ว่ารักเด็กไหม นิสัยดีเนาะ เคยลองคุยเดะ อืม เคยลองคุยกับ อั่น ผู้ชายรุ่น ๆ สี่สิบอัปขึ้นไปนะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย คุย ยิ่งคุยกับคนอายุห้าสิบนี่ รุ่น ลิ้นคุยบ่รู้เรื่องเลย คือเข้ากันไม่ได้เลย เอาเลยง่ายๆเลย คุยกันไปคนละทีปคนละแดน เออ ถ้าได้คุยกับเด็กรุ่น ๆ ประมาณ อย่างฝรั่งรุ่นประมาณ สามสิบห้า ถึง สามสิบเก้า ปี ประมาณนี้อะ ลิ้นจะคุยกันรู้เรื่อง จะไปกันได้ดีมากๆเลย แต่เป็น เป็นคล้ายๆว่าเป็นสไตล์ไปเดียวกันได้อะ ก็เลย มันก็เลยประมาณนี้แหละ คนก็มีคือกันฝรั่งสี่สิบกว่าๆ สี่สิบอัปๆ ห้าสิบมามักก็มี แต่ว่าเจ้าของบ่มักเขาอิหยังประมาณนี้น่ะนะ คือเป็นแบบ คุยกันบ่รู้เรื่อง ก็เลยมักเด็กน้อย ล่าสุดนี่มักเขาแรง มักอีหลี อีหลี สเปก สเปกนะคะ ดิฉันขอสัญญาว่า ดิฉันจะรักษาไข่ใบนี้ไว้ให้ดีที่สุด ก็คนล่าสุดนี่พี่ลินถืกใจอย่างแรงเลยนะคะ ความสูงนะคะ ผู้ชายชะนีนางนี้นะคะ อายุ ความสูงของนาง ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ความสูงนาง ร้อยแปดสิบสี่ นางอายุ สามสิบสี่ ปีนะคะ น้ำหนักของนาง หนึ่งร้อยสอง กิโลค่ะคุณ ครึ่ง ดิฉันได้ครึ่งหนึ่งของเขานะคะ มันสูนมากมันก็สิแบกดิฉันทุ่มแล้วค่ะบัดนี้ หุ่นอย่างกับควาย ไปเจอกันที่ไหนใช่ไหมคะ หลายคนก็จะสงสัย คงไม่มีใครสงสัย แต่ดิฉันอยากจะเล่านะคะ กระซาง <laughs> ดิฉันก็มโนเอาว่าพวกคุณสงสัยนะคะ ไปเจอกันที่ไหนนะ ถาม คือเก่า ไปเจอกันในแอปหาคู่นะคะ ไปเจอกันใน Tinder นั่นเองนะคะ ถ้าคนใครนะ เอ่อ ที่อยู่เมืองไทยนะคะ ที่จากจะเดินสายฝอสงสัยว่าพี่ลินไปเจอผู้ชายมากมายเนี่ยที่ไหนเนี่ย พี่ลิน ส่วนมากพี่ลินจะใช้แต่ Tinder นะ อยู่ใน Tinder นะคะ ฉันก็จะอยู่ในนั้น แต่ว่าก็ ก็จะไม่ พี่ลินก็จะไม่ออนไลน์ตลอดนะ คือบางที่ก็จะซ่อนโปรไฟล์เจ้าของไว้ประมาณนี้นะนะ แบบว่าก็ขี้คร้านเว้าบ่มีอารมณ์อย่างประมาณนี้ก็ซ่อน มัน มัน เพราะว่าใน ใน Tinder เพราะว่าใน Tinder มันจะมีที่ซ่อนนะ มันจะมีที่ซ่อนโปรไฟล์ของเราด้วย ถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นเราอะไรประมาณเนี้ย ก็เราก็ซ่อน อ่ะ ช่วงไหนที่ว่างๆ เออ อยากมีคนคุย อยากหาผัวอะไรอย่างเงี้ย อยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย ทาฮีสวด ก็ได้ แต่ว่าส่วนมากก็สิบ่ได้สนใจมากมาย เว้าเล่นๆหัวๆไปนะ ก็มีผู้หนึ่งเด้ เพิ่น อั่น เพิ่นมานัดเด้ มื้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยเพิ่นมีนัดกันเด้ มีนัดกันว่า อั่น สิไปออกเดตกันนะ กับอีกผู้หนึ่งเด้ อยู่ อั่น เพิ่นอยู่ทางอิหยังอะ เพิ่นอยู่ อั่น เทิร์นสปายน่ะ อีกฝั่งหนึ่งพู้น นะ บอกเขาแล้วว่าตกลงว่า เออ สิไปว่าซั้น ฮอดมื้อมาขี้คร้าน บ่ไป บ่มัก ก็มักอยู่ล่ะ แต่ว่าขี้คร้านเนาะ ก็วันหยุดเนาะ ก็อยากอยู่บ้าน บ่อยากไปไส ก็หล่อเด้ หมอนั่นก็หล่อคือกัน หล่อก็ช่างขี้คร้าน <laughs> เอาอีหลีความลับเด้อ อยากสวยขึ้นหาผู้บ่าวส่ำน้อยเด้อ มันสิเฮ็ดให้เรากระชุ่มกระชวยเดะ อย่าสิคิดว่าเจ้าของเฒ่า หาผู้บ่าวส่ำน้อย คุยเด็กน้อย มันสิเฮ็ดให้เรากระชุ่มกระชวย ไก่แก่แม่ปลาช่อนน่ะนะ <laughs> เป็นโรคขี้คร้าน ขี้คร้านเว้ากับผู้ชาย ขี้คร้านไปออกเดตแหม คุยซื่อซื่อ ห่าลางเที่ยก็ถูกเขาด่าเด้อ หลายเที่ย พี่ลินนี่ถูกเขาด่าแบบหลายเที่ยมากเลย ถูกผู้ชายด่า แบบว่านัดเขาแล้วบ่ไป ประมาณนี้นะ <chuckles> ขี้คร้าน เขาบอกว่ามึงไม่มาแล้วมึงจะนัดกูทำไม อิหยังประมาณนี้แหละ ก็นัดเขาแล้วอิหยังประมาณนี้ เออว่าจะไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินเล่นด้วยกันไปกินกาแฟไปอะไรอย่างเงี้ย ก็บ่ไป อืม ฮอดมื้อมาก็ส่งข้อความว่า โอ๊ย มีหมู่มาบ้านเด้อ บ่ไป ห่าลางเที่ยก็บอกเขาว่าบ่สำบาย อะฮะ ลางเที่ยก็บอกเขาว่าติดงาน จั่งซี้ก็ ไปเรื่อยๆ ไถไปเรื่อย แต่ว่าคนนี้นะคะ พี่ลินจริงจังนะคะ นะคะ พี่ลินจะไม่แถแล้วนะคะ พี่ลินจะ พี่ลินสัญญาแล้วนะคะว่า พี่ลินจะรักษาไข่ใบนี้ไว้เยี่ยงชีพนะคะ เพราะว่าพี่ลินชอบมากเลยนะคะ สเปคมากๆเลยนะคะ จะทุ จะทนุถนอมไข่ใบนี้ไว้ให้ดีนะคะ ผู้ชายของพี่ลินคนนี้นะคะ สิทนุถนอมไข่นาง ปานว่าไข่ในหินนะคะ พี่ลินบ่ได้บอกให้ไผรอเด้อ ถ้าพี่ลินบ่ไปพี่ลินก็บอกเลยเด้อค่ะ บ่แม่นว่าไปปล่อยให้เขารอแล้วพี่ลินบ่ไป ไม่ ไม่เอาค่ะ แบบนั้นไม่ดีนะคะ พี่ลินไม่ทำแบบนั้นนะคะ พี่ลินถ้าบ่ไปแล้วพี่ลินก็บอกเลยว่าบ่ไป จบ เขาก็จะถามเหตุผลว่าทำไมมึงไม่มา อะไรเงี้ย ก็ ก็จะบอกว่าป่วยปวดหัวเป็นโน่นนั่นนี่ไปนะคะ แถไปเรื่อยนะคะ ถ้าคุณเป็นดิฉัน พวกคุณจะเข้าใจนะคะ ว่าทำไมดิฉันถึงขี้เกียจไปนะคะ เพราะว่าดิฉันงานเยอะมากนะคะ ดิฉันเป็นคนเฮ็ดงานหลายนะคะ แล้วกับบรรยากาศช่วงนี้บ่อยากไปไสเลยเอาตรงๆเลยนะ ถ้าคุณมาอยู่จุดนี้คุณจะเข้าใจอารมณ์ดิฉันเลยว่าเลิกงานกลับมาแล้ว กระโดดขึ้นเตียงตายเลยนะคะ บ่ บ่มีอารมณ์สิไปจิจะกับผู้ใดแล้ววันต่อไป มันจะอาจ อาจเป็นเพราะเป็นนำวัยเราพร้อมล่ะมั้ง สี่สิบสามปีแล้วเนาะ เราก็บ่ค่อยได้อิหยังมากมาย แม่นบ่ล่ะ ลูกเต้าก็มีแล้ว ก็เลย ก็เลยบ่ค่อยอันนั้นปานใด นอกจากจะเจอคนที่แบบว่ารักอีหลีนั่นล่ะ จั่งสิมีความกระตือรือร้นในการไปน่ะเนาะ ถ้าเจอคนที่แบบ โอ๊ย บ่เป็นตาก็บ่มักเขาปานใดก็บ่อยากไปนะคะ แต่ว่าเด็กน้อยของดิฉันเนี่ยนะคะ ไข่ใบนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ดูไบนะคะ คนนี้ก็จะไปนะคะ อืม มัก มักเขาแล้วไง <chuckles> โดน โดนเด็กน้อยหลอกแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ พี่ลินก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะคะ เป็นแบบว่า เป็นคนชอบหลอกเด็ก เคยนะ เพราะว่าพี่ลิน ส่วนมากแล้วพี่ลินจะเป็นคนที่มี เป็นคนที่มีแฟนเด็กมาตลอดเลย เพราะว่าคนล่า ล่าสุดที่อยู่ที่คบกันเป็นปี ก็คนนั้นอายุบักเพเตอร์เนาะ มัน มันชื่อว่าบักเพเตอร์เนาะ เลิกกันไปได้ประมาณจัก จักปีแล้วเนาะ สองปี บักเพเตอร์นะ อืม เจอกันอยู่ที่ทำงาน ทำงานเก่าน่ะ ตอน ตอนนั้นน่ะคบกันได้เป็นปีนั่นแหละ ก็ถึงขั้นว่าไปเจอครอบครัวไปหยังกันแล้วอะนะ ก็ ก็บักเพเตอร์ตอนนั้นอายุจักปีเนาะ บักเพเตอร์อายุสามสิบปีเอง โอ้ย จนถึงขั้นว่าเกือบสิลงเอยกัน กับไปหาครอบครัวเขาไปเห็นครอบครัวเขารู้จักกับครอบครัวเขาเบิดแล้ว แล้วบัดนี้เอาไปเอามา เบิ่งท่าแล้วเนาะมันเด็กน้อยเนาะมันอายุสามสิบปีแล้วเราเบิ่งท่าแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เราก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังจั่งซี้นะแล้วมันก็เล่นเกมเล่นหยังจั่งซี้นะอยู่แต่ในบ้านบ่อยากออกไปไสเล่นแต่เกม อยู่แต่ในบ้านอิหยังประมาณนี้ก็เลยคิดไปคิดมาโอ๊ยถ้าสิมาใช้ชีวิตอยู่กับคนประเภทนี้เด็กติดเกมนี่เอามาทำอะไร <laughs> สิมาเอาสิเอามันมาเป็นลูกบ่รึจั่งใดแต่ว่าก็บ่ได้นะพี่ลินก็บ่ได้ confirm ก็บ่ได้ว่าทุกคนนะว่าคนเด็กน้อยอายุห่างกันน่ะ มันก็บ่ได้มีความประพฤติหรือว่าความคิดพฤติกรรมมันก็บ่ได้มันมันก็ไม่ได้เหมือนกันหมดนะ บางคนเด็กน้อยอายุสามสิบต้นๆสามสิบสาม สามสิบสี่น่ะฝรั่งเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่กันหลาย อย่างที่ทำงานบิลลินเนี่ย หัวหน้าเป็นไอ้ manager อีกแผนกหนึ่งอะที่บ่แม่นแผนกของพี่ลินอะที่อยู่ข้างแผนกพี่ลินอะเขาเป็นระดับ manager อะเป็นผู้จัดการอายุแค่ยี่สิบเจ็ดปีอะคุณยี่สิบเจ็ดปียี่สิบแปดปีอะเป็นได้เป็นผู้จัดการแล้วอะอันนั้นเขาก็อายุแค่นั้นเอง แต่เขามีความเป็นผู้นำความเป็นผู้ใหญ่ ก็มีนะแต่บางบางคนก็ อายุจะสี่สิบแล้วมันก็ยังไม่มีความคิดอยู่ก็มีนะมันก็เอามันจริง ๆ แล้วอะมันจะเอาอายุอะมาวัดความความเป็นคนความเขาจะเรียกอะไรอะก็จะเอาอายุมาวัดความประพฤติของคนมันไม่ได้หรอกบางครั้งนะนะเพราะว่าก็เห็นหลายนะอายุแม่งสี่สิบจะห้าสิบแล้วเนี่ยมันยังเป็นทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ยังเป็นร่องรอยเป็นพวงมาลัยเอาแน่เอานอนอะไรกับมันไม่ได้เลย บางคนเด็กอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีแม่งก็เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำเราได้แล้วอะอะไรประมาณเนี้ย คือบางที่อะอายุอะมันเอามาตัดคนเอามาตัดสินคนไม่ได้หรอก บางคนแก่จะตายยังไม่มีความคิดเลย ยังไม่มีความคิดพะนะ <laughs> ว่าดิฉันไปเอาอะไรมาเติมก่อนนะ <laughs> ว่าวดูข้อแหงนะ จะบอกไว้เลยนะคะ ดงดงฝรั่งนะคะ ถ้าถ้าคุณมาอยู่ต่างประเทศดงดงดงฝรั่งโดยโดยเฉพาะประเทศนอร์เวย์เนี่ย ถ้าไผมักเล็กหน่อยเด้อสิบอกไปเลยยี่สิบเก้าไปถึงสี่สิบสามสิบห้านี่หำละลานตามากเลยค่ะดิฉันขอบอกกล้าพูดเลยค่ะ ประเทศนี้หำละลานตามาก ถ้าใครชอบนะคะใครแนะนำให้มาอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคุณจะเห็นหำเห็นอะไรได้สารพัดนะคะ คุณอยากจะปี้ใคร คุณอยากจะเอาใครเนี่ยคุณจิ้มเอาเลยค่ะ อีหลีหำละลานตา เมื่อนี้เอาบุญกฐินพามานั่งเอาบุญกฐินนะลูกก็จักไปใส่ ลูกเสียไหมได้เงินอัน เพิ่นจับอันเมื่อวานได้ของขวัญเนาะได้เงินอัน ใส่ของขวัญลูกชายข่อยไหมเว้าพื้นลูกได้อบัดนี้อัน ใส่ของขวัญให้เพิ่น สามพัน คนแหม เพิ่นได้ของขวัญ สามพัน คน ได้เงินแล้ว จบงานกินเลี้ยงคริสต์มาสแล้วเมื่อวาน จักไปไสบ่ทันเห็น ไปอาดลาด เว้าพื้นฝรั่งอีกก่อนเด้อ อันฝรั่งประเทศนอร์เวย์นี่เด้อ เด็กน้อย มัก มักผู้เฒ่า แปลกเนาะ อีหลี มันจะมัก เขาก็จะมักพวกผู้หญิงอายุหลายกว่า หยังประมาณนี้นะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า คนไทยเรา คนเอเชียดูไม่แก่ไง มันก็เลยคิดว่าเราอายุน้อยเนาะ แต่ว่าพูดถึงว่า พอเขาถามอายุเรา ว่าอายุเราเท่าใด เราบอกไป มันก็บ่แคร์ดอกซุมนี้ ว่าแต่มีจิมิให้มันจับนะคะ ว่าแต่ ว่าแต่มีจิมิให้มันเอา มันก็บ่แคร์ดอกเรื่องอายุนะ เพราะว่าฝรั่งพวกนี้บ่ เขาจะเน้นความเข้าใจกัน การมีความสุขที่อยู่ด้วยกัน เขาบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องอายุ หมู่เจ้ามาเบิ่งเด้อ ฝรั่งนี่ อายุสี่สิบแม่นบ่ ฝรั่งเด้ออายุสี่สิบปี คนประเทศนี้นั่น ผู้หญิงนั่นสี่สิบปีนั่นเบิ่งบ่ได้แล้ว ยานเหี่ยวแล้ว เบิ่งมาเทียบกับคนไทย คนไทยอายุห้าสิบปี ผู้หญิงไทยนั่นยังเต่งตึงอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ยังไม่มีตีนกงตีนกานะคะ ผิวพรรณยังเต่งตึงอยู่เลย แต่ว่าฝรั่งเนี่ย คุณอย่าว่าแต่สี่สิบเลย สามสิบนี่ไปแล้ว ผู้หญิงฝรั่งน่ะ ฝ อั่น ผู้ชายคือกัน เข้าสี่สิบนี่หัวเหอไปแล้ว หัวถุงหัวเถิกไปแล้ว เฒ่า ตีนกามาตั้งแต่สามสิบพู้น ฝรั่งนั่น หือ คนไทยเราเนาะ เอเชียเรานั่น สามสิบปีนะเพิ่งจะแตกเนื้อสาว สาวส่ำน้อย นมเราแต่ตุ่ม <laughs> ไม่ ไม่ใช่ บ้านเราน่ะสามสิบนมเราแต่ตุ่ม เพิ่งจะแตกเนื้อสาวนะคะ แต่ฝรั่งนี่ไปหมดแล้วนะคะ ยานหมดแล้วนะคะ คนไปเบิ่งเด้อในอั่นแอปหาคู่น่ะ อั่น ก็จั่งว่าพี่ลินนั่นบ่ประสบความสำเร็จในความคนอายุสี่สิบอัปจักเที่ยนั่นบ่ เป็นหยังคือได้แต่เด็กน้อยนั่นบ่เธอ ไปเบิ่งรูปมันน่ะบ่ สี่สิบปีนั่น อืม หน้าตาว่ามันคนหกสิบปี ใครจะไปเอาลง แม่นบ่ โอ๊ย เราก็เลย อ้าว พอ พอเราไปดู พอเราไปเห็นไอ้นั่นใช่ไหม พอเราไปเห็นเด็กอายุประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า ปี มันคือหน้าตามันก็เหมือนคล้ายๆ คล้ายๆว่ามันสิใกล้เคียงกับเราไง เออ เราก็ไปกดไลก์อะไรประมาณเนี้ย บางคนมันบ่ได้โชว์อายุโชว์หยังแม่นบ่ล่ะ เราก็บ่ได้สนใจอายุ เราเห็นหน้าตาเราก็กดไลก์เลยแม่นบ่ ไปกดไลก์ที่ไหนได้แม่งอายุเพิ่งจะ สามสิบสี่ สามสิบสาม ประมาณนี้ อ้าว ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ในเมื่อเด็กมัน มัน มันมา มันมายั่วก่อนนะคะ ก็ไม่ต้องไปขัดศรัทธานะคะ ก็จัดไปนะคะ ถ้าไผบ่อยากจริงจังก็สิเล่นสีหัวไปก็บ่แม่นหยังนะคะ บ่ บ่ผิดกฎหมายนะคะ สิจริงจังบ่ได้ก็สิเล่นๆไปนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นสัจธรรมของโลก ก็จั่งว่าเพิ่นตัดผมสั้นเพิ่นย้อมสีผมเพิ่นนู่นนั่นนี่นะ เพิ่นออกกำลังกายเดะช่วงนี้ เพิ่นมักเด็กน้อยนะคะ มักเด็กน้อย ล่อค่าของเด็กน้อยอยู่ช่วงนี้กำลังต้อน <laughs> Merry Christmas ค่ะ คุณกชกร สวัสดีค่ะทุกคน กูยุน Merry Christmas นะคะ มื้อนี้พามาเอาบุญกฐินนะคะ เพราะแม่สวยไงขอบคุณค่ะ <laughs> ช่วงนี้อย่าเว้าแรง เดี๋ยว เดี๋ยวเด็กน้อย เดี๋ยวใกล้สิตื่นนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้คุณแม่จะพาต้อนนะคะ จะพาต้อน สิไปล่อบายหำเด็กน้อย สามสิบสี่ ปี มีแฮงยาวๆนะคะ อันนี้มันเป็นคอลลาเจนอย่างหนึ่ง ใช่ค่ะ อันนี้คอมเมนต์นี้ถูกใจมากนะคะ ถ้าเรากินเด็กเราก็จะอมตะนะคะ เราก็จะอมตะนะคะ เราก็จะมีความชำนาญในการอมนะคะ อมตะ <laughs> มันก็ทำให้เรากระซุ่มกระซวยนะคะ ถ้าเรากินคนแก่นะคะ มันจะทำให้จิตใจหดหู่นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมดิฉันเป็นกระดีกระด้าเหมือนปลากระดีนะคะ เพิ่นก็สิเริ่มออกกำลังกาย เพิ่นก็สิย้อมย้อมผมเด้ ดิฉันเพิ่งจะเปลี่ยนสีผมอีกแล้วนะคะเมื่อวาน เธอเว้าบ่ทันได้จบ อย่าฟ้าวมาขัดจังหวะ นี่ ฉันย้อมผม ฉันย้อมผมนะ จริงๆอะ ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนสีผมอะไรหรอก จริงๆแล้วนั่น ฉันย้อมผมปิดผมหงอกเธอ อืม เพราะว่าฉันมีผู้ชะ ผู้บ่าวนะ ฉันกำลังต้อนเด็กอยู่ ตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ปีนะ ต้อนเด็กอยู่นะคะ เดี๋ยวเวลาไปหาผู้บ่าว เธอ ถ้าผมหงอกฉันโผล่แก้แซ่ออกมาน่ะ มัน มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ มันเสียบุคลิก มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะ ฉันก็ต้องแบบทำแบบเนียนๆ ผมดกดำเงางามนะคะ สีธรรมชาติ ผมยังไม่หงอก ดิฉันอยากจะเป็นอมตะ อยากจะเป็นทั้งอมตะ อยากจะทั้งนิรันดร์นะคะ สรุปแล้วชีวิตนี้เราจะไม่ตายกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> จะเป็นทั้งอมตะ ทั้งเป็นทั้งนิรันดร์เนี่ย จะไม่ มันจะไม่ปะ ปรินิพพาน จะไม่อะไรกันเลยใช่ไหมเนี่ย อ่า ผู้ชายประเทศนี้นะคะ เด็กน้อยนะคะ จะชอบแบบว่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ บ้านเฮาเอิ้นอิหยัง วัตถุโบราณ อ่า เป็นชอบแบบว่า เคี้ยวยากๆ ชอบหนังเหนียวๆ นี่ฉันจะบอกให้นะ ถึงฉันจะมีแฟนเด็กนะคะ ฉันเคยมีแฟนเด็กมาแล้วนะคะ ดิฉันก็ไม่เคยเปย์เด็กนะคะคุณ มีแต่เด็กมาเปย์ฉันนะคะ เขาบอกไว้ก่อนนะคะ ดิฉันไม่ได้โม้นะคะ บอกไว้เลย อย่าคิดว่าดิฉันทำงานหนักๆมาเพื่อจะเอามาเปย์ผู้ชายกินเด็กไม่นะคะ ไม่ได้แดกดิฉันสักรายนะคะ บอกไว้ก่อนเลย มีหลายคนเหมือนกันนะคะ ที่พยายามที่จะเข้ามาแล้วจะให้ดิฉันเปย์นะคะ ไม่นะคะ ถ้าหำเธอไม่ใช่ทองคำนะคะ ดิฉันจะไม่เปย์เด็ดขาดนะคะ คุณต้องดูลีลาคุณก่อนนะคะ ถ้าลีลาไม่ดีคุณแม่ก็ไม่เปย์นะคะ เพราะว่าถึงลีลาดีแค่ไหนดิฉันก็เปลี่ยนได้นะคะ อ่า เหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะคุณ จริงๆ อีหลี บางคนก็มั่นใจตัวเองเกินเวอร์ สีผมสวยเราชอบ ขอบคุณค่ะ จริงๆอ่ะ ดิฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนให้สีสวยอะไรนะ ความตั้งใจจริงๆอ่ะ เปลี่ยนที่จะปิดผมหงอกค่ะคุณ อีหลี ผมหงอกหลาย ผู้ชายนอร์เวย์มักผู้หญิงแก่กว่าค่ะคุณ แม่นอีหลี แม่น อันนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดิฉันพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์จริง เพราะว่าที่ดิฉันคบมาเนี่ยเด็กกว่าดิฉันทั้งนั้น ทุกคนเลยนะคะ คนล่าสุดนะที่พี่ฉันพยายามที่จะต้อนอยู่ตอนนี้ก็อายุ สามสิบสี่ ปีนะคะ ก็พี่ลินก็จะรักษาไข่ใบนี้ไว้ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามักแห้งนะคะ สเปคนะคะ จะทนุถนอมไข่ใบนี้ไว้เยี่ยงไข่ไดโนเสาร์นะคะ เธอสูง ร้อยแปดสิบสี่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งกิโล เทรนนิ่งนะคะ ที่ฉันดูแล้วหน้าตาคมเข้ม คือถ้าคุณเห็นแล้วคุณต้องกรี๊ดขนาดดิฉันยังกรี๊ดเลย ดิฉันไม่เคยหลงรักเด็กอายุ สามสิบสี่ ปีเยอะขนาดนี้ ดิฉันหลงรักผู้ชายคนนี้มากเลยนะคะ ดิฉันยังไงคนนี้ดิฉันก็สาบานแล้วนะคะ จะต้อนให้จนมุมนะคะ ยังไงก็จะได้จับไข่ใบนี้ ยังไงก็ปฏิญาณตนไว้แล้ว ไข่ใบนี้จะไม่รอดมือพี่ลินแน่นอนนะคะ กระซัง จังใดกระซังนะคะ ถึงบ่สมหวังก็ขอให้ได้จับจักเทื่อก็พอใจแล้วนะคะ จะต่อไปสิว่ากันจังใดก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองไปจับเบิ่งซะก่อนนะคะ อาจจะเป็นจังใดก็มักแล้วล่ะ คือก็สิตามล่าไข่ใบนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ ถ้าว่าก็บ่ไกล เพราะว่าเขาก็อยู่ออสโล ไม่ถึงออสโลหรอกเธอ เนี่ย อยู่เมืองเนี่ย ข้างนอกเนี่ย อยู่ใกล้ๆที่ฉันทำงานเนี่ย ขับรถแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเนี่ย ดิฉันก็ขับรถไปจับไข่แป๊บเดียวก็กลับมานะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ค่าน้ำมันก็มีจ่ายอยู่ มีงานทำ ปฏิญาณไว้แล้วว่าขับรถไปชั่วโมงหนึ่ง อ่า ถึงบ่มักยายก็ให้ยายต่อยไข่เที่ยเดียวยายก็สิกลับ บักหลาก็สิว่านะ เห็นหน้าบักหลา มันยายบ่ตรงปกก็ให้ยายต่อยไข่จักเทื่อแหน่แล้วยายก็สิขับรถกลับดอก ยายมาไกลแล้วขับรถชั่วโมงหนึ่งก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ มันก็สิบ่ใจดำอยู่ดอก มันก็บ่ใจดำดอก พูดถึงว่านั่นหน้าตาก็ พี่ลินก็บ่ได้ขี้ร้ายนะคะ บักหลาก็สิฮอด สิเห็นบักหลาแล้วเนาะ ถ้าบักหลาบ่มักก็บักหลา แม่ขับรถมาชั่วโมงหนึ่งก็สิว่าแล้ว ก็ญ้อนมาว่ามักบักหลานี่ล่ะ ถ้าบ่มักแม่ ถ้าแม่บ่ตรงปกก็ให้แม่จับไข่จักเทื่อแหน่ แม่ก็สิ แม่ก็สิกลับ แม่ก็บ่ได้อันอิหยังมากมายดอก สิว่าจั่งซี้ล่ะ ก็สิกลับ เพราะว่านัดกับนายไว้อะ นายกลับมาจากดูไบเดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ค่อยจะไปแน่ ค่อยจะไปหากัน จะไปหาสแต็กอย่างประเทศดูไบ นางไปเวเกชั่นสามอาทิตย์เลยอะ นาง ตอนนี้นางอยู่ดูไบ นางไปเที่ยว นางกลับมาวันที่สิบเจ็ดเดือนหน้า เออ ค่อยเว้าฮอดไสค่อยลืมข้าว เว้าเรื่องหำแล้วก็เลยเป็นติดๆขัดๆไปเนาะ อันนี้ อ่าพี่ลินจะมี plan จะกลับเมืองไทยเดือนพฤษภา นะคะ พฤษภา เพราะว่า วางแผนไว้แล้วนะคะ ถึงจะ กักตัวกี่วันก็ต้องกลับนะคะ เพราะว่า จะไปจัดการเรื่องขายโกโก้แล้วก็จะไปเฮ็ดเรื่อง อับไอคอนโดด้วย เพราะว่าพี่รินตอนนี้พี่รินกำลังทำเรื่องกู้แบงค์ที่จะซื้อคอนซื้อ โอ้ปอบทางในใจอยากได้สองแต่สมองอยากได้หมด เอาหมดเป็นคนรักเด็กนะคะ ก็ตอนนี้พี่รินกะเฮ็ดเรื่องกู้แบงค์ทางเมืองไทยอยู่ เพราะว่าสิซื้อคอนโดอยู่ไอ้ จอมเทียนนะคะ ดูไว้แล้ว หนึ่งจุดห้า ล้าน ถ้าเกิดว่า กู้ผ่านผ่านอยู่แล้วแหละ คิดว่าผ่านอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อย เพราะว่า อ่าพี่ลินต้องมีคนที่อยู่เมืองไทยที่เป็นคนครอบครัวเดียวกัน ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย เป็นคนเซ็นค้ำประกันให้ เพราะว่าพี่ลินมีรายได้อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ไง มี statement อยู่ที่นอร์เวย์ ก็เลยทางแบงก์เขาก็เลยต้องการคนที่คนในครอบครัวที่มีรายเอ่อที่อยู่เมืองไทย หนึ่งคนนะคะเซ็นค้ำประกันให้พี่ลินถึงจะสามารถทำเรื่องขอสินเชื่อเพื่อจะกู้ยืมได้เนาะ บัดทีนี้ก็ ต้องรอ รอให้พี่ชาย อ๋อรอให้พี่ชาย เขากำลังทำเรื่องซื้อที่อยู่เหมือนกัน นะคะ ถ้าเขาทำเรื่องซื้อที่ตรงนั้น จบแล้วเขาถึงจะยอมเซ็นให้พี่ลินนะพี่ลินก็ต้องรอนะคะ เสียงลูกชายข่อยมา แล้ววันนี้ยังไง มาแล้วลูกชายข่อยมาแล้วไปเบิ่งลูกก่อน เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ลินขอลงก่อนนะคะ ไปดูก่อนไปสอบสอบสวนก่อนลูกชายมาแล้ว หายไปตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งจะกลับมาโดนแน่ เจอกันใหม่